ดีค่ะ ช่องแม่เยีย UD.ชาแนล ค่ะ มื้อนี้อั่น พาเด็กจิตอาสาเพิ่นพากันมาเอาดอกไม้ ที่ ที่บ่ใช้แล้วเนาะ นี่ที่บ่ใช้แล้วนี่ เอาไปก็สิเอาไปประดับใหม่จัดใหม่ล้างล้างเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิลองมาถามมันกลุ่มจิตอาสาก่อนเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดจั่งใดแหน่ ว่าจั่งใดอาด อาดจะเอาไปเฮ็ดหยังแหน่
สิเอาไปเฮ็ดใส่กระถางโรมันครับ แล้วก็สิแต่งให้แบบมีแนวมีขาตั้งนั่นนะ อยู่กระถางโรมันจั่งซี้น่ะแหม ครับผม เพื่อเฮ็ดให้มันสมฐานะผู้วายชนม์แบบงามงาม เนาะ เป็นวาระสุดท้ายของคนผู้เพิ่นเสียชีวิตครับ
อันดอกไม้วันนี้นี่อั่นมาจากไสนี่
จากวัดธรรมเสนาครับผม พัฒนาราม เพิ่นเก็บไว้ให้ เวลานำพัดลมนำอิหยังจั่งซี้น่ะครับผม เพิ่นเก็บไว้ให้ เราก็
เวลามามาจากพวงหรีดนั่นติ
แม่นครับ มาจากพวงหรีด มาจากนั่นล่ะครับ เราก็เอาไปแต่งใหม่ เอาไปซักใหม่มันก็งามคือเก่า
เอาไปตกแต่งใส่กระถางโรมันติ
ครับผม
แต่งไว้ถ้าให้อั่น อันทางวัดบ่หรือว่าจั่งใด
ครับผม ก็แต่งไว้ อั่น เราก็บางเที่ยก็สิเอามาถวายวัดนำ ให้มันงามมันหยังจั่งซี้น่ะ แต่ว่าเราก็แต่งเป็น เป็นกิจจะลักษณะก่อน ให้มันงามงามก่อนนี่ให้ไปซักเอา
ได้ถ้าถ้ามันเปื้อนก็เอาไปซักเอาติ
ครับผม เอาเต็มแล้วเต็มยัง เอามาอีกเจ้า
ใครก็เราสิเอาไปทิ้งเนาะ
แม่น เอาไปถิ้มก็บ่มีความหมายหยัง
ถ้าแม่นเราเอามาตกแต่งใหม่เฮ็ดใหม่มันก็เป็นของใหม่บัดนี้ เวลาทางวัดหรือว่าทางอั่นบ้านผู้ใดที่เขาเจ้า บ่มีดอกไม้ ประดับจั่งซี้น่ะไปซื้อมันก็แพงเนาะ
แม่น แพงครับ ป้าปีไปซื้อมาแล้วมื้อวานซั้น
เออนั่นแหละ
แค่ละถุง
เดี๋ยวถ้าเฮ็ดไว้งามๆแล้วแม่เยียก็สิไปถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
ครับ
ตอนนี้ก็มาเบิ่งตอนที่ว่านั่น เก็บเอาไปอั่น เอาไปซักไปล้างก่อนเนาะ
ครับ
ก็เอาไปล้างดีๆตากแห้งดีๆแล้วก็เอาไปประดับใส่อั่นกระถางโรมัน ตกแต่งงามๆไว้ทางวัดเพิ่นเอามาใช้อีก คันเราปล่อยไว้จั่งซี้มันก็บ่มีประโยชน์ มีแต่สิขนเอาไปทิ้ง
แม่น
แล้วบัดนี้มันก็บ่คือดอกไม้อั่นสดมันบ่คือดอกไม้กระดาษเนาะ
แม่น
ดอกไม้พวกนั้นนี่มันอั่นละลายเป็น มันละลายเป็นมันเน่าเป็นแต่ว่าอันนี้นี่มันเป็น เป็นดอกไม้พลาส
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์ประดิษฐ์จากอันนี้เนาะ
แม่นครับ
มันก็งามๆทั้งนั้นแต่ว่า
ก็งามนั่นล่ะ
มันถึงเป็นกระจัดกระจาย
แม่น ดอกอันนี้แฮ่งหลายนี่มัก
ไหนดอกอันใดมัก
นี่นี่สีแดงแดงนี่
<laughs> นั่นล่ะเอาไปซักเอา
แม่น ไปซักเอางาม
อืม ซักงามๆแต่งงามๆไว้ประดับ ยามเพิ่นเป็นการเป็นงาน ก็ไป
อืม
ประดับนำอั่น นำเมรุแหน่ นำหน้าอั่น หน้างานเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นนั่น บ่มีเงินไปซื้อสำหรับศพยากไร้ที่ว่านั่น
แต่งขึ้นมางามคักนี่บัดนี้
บ่มี ฮะ
ถ้าแต่งขึ้นมาใหม่นี่งามบักคักเลย
แม่นบ่
แม่น ถ้าเบิ่งเป็นหยัง
อืม
จิตอาสาเขาสิมาแต่ง
นั่นแหละ
เดี๋ยวสิเอิ้นไปถ่าย <laughs> เดี๋ยวสิเอิ้นไปถ่ายเขาแต่ง
ฮะ เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวให้เขาเอาไปซักก่อน
คันว่างสิไปเฮ็ดซอยอยู่อันนี้บ่ว่างแหม
จ้า
งานหลายหลาย ดีนะโตส่วนมา ให้พามาขอเพิ่น
ยามหยังยามชูยูเฟอร์เจ้าก็ได้
<laughs> หลวงพี่ หลวงพี่อย่าว่าจั่งซั้น งานผู้ขาหลายคือหยังนี่ จะไปทางใดแหน่
เห็นบ่เพิ่นเลยแซวซ้ำ
อืม
<laughs>
อืม ถ้างามถ้าเรียบร้อยแล้ว แม่เยียอยู่ดีก็สิถ่ายให้มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อว่าฝีมือของเด็กจิตอาสา ในการจัดดอกไม้ที่ บ่ได้ใช้งานแล้วนี่เขาสิตกแต่งออกมาได้แบบใดจั่งใด อั่นแม่เยียก็สิถ่ายมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะใครก็เราปล่อยถิ่มไว้เนาะ
แม่น บ่สิเอาไป
เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เยียก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้แม่เยียอยู่ดีนะคะ อ่าถ้าเด็กน้อยกลุ่มจิตอาสาเขาเจ้าเฮ็ดเสร็จแล้ว แม่เยียก็สิถ่ายให้มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
มันบ่มา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นแหละ <laughs> ยูทูบเบอร์
<laughs>
เออ <laughs>